กลเม็ดเคล็ดลับ 12 ข้อ การปิดประกาศและติดแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการปิดประกาศและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้สมัครจะต้องปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 รวมทั้งฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ประกอบกับประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำสถานที่ปิดประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และสถานที่ติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 ดังนั้นผู้สมัครควรทำการศึกษาข้อมูลในระเบียบและประกาศดังกล่าวประกอบกับข้อบัญญัติทางกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจนและเข้าใจ เพื่อเป็นการป้องกันการกระทำความผิดโดยความไม่รู้หรือศึกษาข้อมูลมาไม่เพียงพอ โดยเริ่มจากข้อ 1 ประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้งต้องมีขนาดความกว้างไม่เกิน 30 เซนติเมตร และมีขนาดความยาวไม่เกิน 42 เซนติเมตร จำนวนประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผู้สมัครสามารถจัดทำได้คือไม่เกิน 10 เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น โดยกำหนดเป็นแนวตั้ง 2. แผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งต้องมีขนาดความกว้างไม่เกิน 130 เซนติเมตร และมีขนาดความยาวไม่เกิน 245 เซนติเมตร จำนวนแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผู้สมัครสามารถจัดทำได้คือจำนวนไม่เกิน 2 เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น 3. ข้อมูลหรือรายละเอียดที่สามารถมีได้ในประกาศเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง คือ ชื่อ รูปถ่าย หมายเลขประจำตัวของผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง นโยบายของพรรคการเมือง คติพจน์ คำขวัญ หรือข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัครหรือพรรคการเมือง พร้อมระบุชื่อตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจน 4. ข้อความที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งบนประกาศหรือแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งต้องเป็นคำสุภาพ ไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้น 5. สถานที่ในการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ผู้สมัครสามารถกระทำได้เฉพาะสถานที่ที่กำหนดไว้เท่านั้น 6. สถานที่ในการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งในบางแห่งจะต้องมีการขออนุญาตก่อนเข้าดำเนินการ 7. สถานที่ต้องห้ามในการติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้แก่ วงเวียน อนุสาวรีย์ สะพาน สะพานลอย สะพานลอยคนเดินข้าม เกาะกลางถนน สวนหย่อม สวนสาธารณะ ต้นไม้ซึ่งอยู่ในที่สาธารณะ 8. ทรัพย์สินของทางราชการที่ไม่สามารถนำมาใช้ในการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ได้แก่ เสาไฟฟ้า เสาโทรศัพท์ ตู้ไปรษณีย์ ตู้โทรศัพท์สาธารณะ ตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร กำแพงหรือรั้วของหน่วยงานราชการหรือสถานศึกษา 9. เมื่อได้รับแจ้งว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ให้เร่งดำเนินการแก้ไขในทันที 10. การติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งบนถนนทางหลวงระหว่างเมือง หรือทางหลวงชนบท ไม่สามารถกระทำได้ตลอดเส้นทาง แต่จะมีการอนุญาตให้ติดตั้งได้เฉพาะบางช่วงบางตอนของถนนระหว่างหลักกิโลเมตรเริ่มต้นถึงหลักกิโลเมตรสิ้นสุดเท่านั้น 11. ร้านขายข้าวแกง ร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง มิใช่สถานที่ปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ควรระมัดระวัง ด้วยความหวังดีของญาติและเพื่อนสนิทอาจนำมาซึ่งข้อร้องเรียน 12. พึงระลึกไว้เสมอว่า ไม่ว่าการดำเนินการในการปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งจะกระทำโดยผู้รับจ้างหรือบุคคลอื่นที่ท่านได้มอบหมายไปแล้วก็ตาม แต่ความรับผิดชอบทั้งหมดยังเป็นของท่าน ซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นความผิดในกฎหมายเลือกตั้งหรือความผิดทางแพ่งและอาญา ท่านจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเอง ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับการปิดประกาศและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ